อ้าวสวัสดีค่ะ user ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่นะคะการเป็นนักโปรโมทแอปพลิเคชันมีตังนะคะ แบบสมบูรณ์แบบนะคะสำหรับใครนะคะในช่วงนี้นะคะที่กักตัวอยู่ที่บ้าน แล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไร ไม่รู้จะเริ่มต้นลงทุน หรือทำธุรกิจอะไรดี หรือว่าแม้กระทั่งเงินลงทุนเราก็ยังไม่อยากที่จะลงทุนเลยนะคะ เราอยากที่จะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องลงทุนนะคะ แต่สามารถมีรายได้เข้ามาได้ โดยที่เราเองก็ไม่ต้องออกจากบ้านด้วยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเนสมีนะคะโปรเจกต์ดีๆมาเสนอค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถเข้ามาเป็นนะคะ User นะคะโดยการลงทะเบียนฟรีผ่านใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ และจากนั้นที่เพื่อนๆลงทะเบียนนะคะ เพื่อนๆนะคะสามารถเข้ามาเป็นตัวแทนนะคะ ในการขายสินค้าให้กับมีตังได้นะคะ การขายสินค้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จนะคะ ช่วยแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งมาให้เนทนะคะ ทางไลน์ส่วนตัวหรือทาง Facebook ทีนะคะ และเนทจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปในกลุ่มนะคะ ที่จะมีรูปภาพและแคปชั่นนะคะ ให้เพื่อนๆได้ใช้กันเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะสามารถเอารูปภาพแล้วก็แคปชั่นต่างๆนะคะ ไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลต่างๆ ที่เพื่อนๆมีเนี่ยแหละค่ะ ที่สื่อโซเชียลตาม Facebook ตาม Instagram ตาม TikTok นะคะ เราสามารถใช้สื่อนี้ได้ฟรีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มาใช้สื่อในทางที่ถูกต้องใช้ในการหาเงินนะคะ ให้กับเราเองดีกว่าไหมคะ ในเมื่อวันนี้มันออกไปไหนไม่ได้ไงเรานะคะก็ทำการโฆษณาในโลกโซเชียลไปเลยนะคะ การขายสินค้า 1 ชิ้นนะคะ มีกำไรนะคะมากกว่า 50% นะคะ เราอยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้นะคะเข้ามาร่วมงานกับเรานะคะ และสินค้าของเรานะคะเป็นนวัตกรรมนะคะนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาก้าเซรั่มเอ่ยนะคะ ที่มีสารสกัดนำเข้าจากประเทศแคนาดานะคะ หรือจะเป็นตัววิตามินบูสต์ผิวนะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ที่ได้รับรางวัล FIR การันตีจากเกาหลีนะคะ สินค้าของเรานะคะเป็นสินค้าที่มีลูกค้าซื้อซ้ำนะคะ และก็ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะว่าสินค้าเราดีมากๆนะคะทำให้ลูกค้ามียอด pre-order นะคะ มียอด re-order ด้วย มีทั้ง pre มีทั้ง re นะคะ คือจนเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ คือแบบสินค้าหมดคลังอะค่ะ คือแบบว่าขายกันได้แบบเปรี้ยงป้างมากนะคะ จนสินค้าหมดสต็อกเลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่กำลังกักตัวอยู่และไม่รู้จะทำอะไร อยากหารายได้นะคะ ให้กับครอบครัวอยากหารายได้ให้กับตัวเองนะคะ เข้ามาเป็นนักโปรโมทแอปพลิเคชัน เข้ามาเป็นนะคะ ตัวแทนขายสินค้ากับเรา โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนและคุณไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ แค่คุณโพสต์หน้าสื่อโซเชียลของคุณ มีคนสนใจสินค้า คุณก็ให้เขาโอนเงินเข้าในบัญชีของคุณ คุณเก็บส่วนต่างไปนะคะ คุณโอนแค่ราคาทุนกับค่าจัดส่งเข้าให้กับมีตังนะคะ จากนั้นนะคะ Metang จะจัดส่งสินค้าไปให้ลูกค้าคุณถึงหน้าบ้านเลย เห็นไหมคะ คุณไม่ต้องออกจากบ้าน คุณแค่โปรโมทสินค้าผ่านหน้าสื่อโซเชียลของคุณ วันนี้นะคะไม่ต้องอายทำกินนะคะ อย่าหมิ่นอาชีพในทุกๆอาชีพค่ะ เพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงนะคะ เหลือแต่คุณเองเมื่อไหร่จะปรับตัวนะคะ ยังไงนะคะ ใครพร้อมแล้วกดคลิกลิงก์ใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ แล้วมาเป็นนักโปรโมทแอปแบบไม่ต้องลงทุนกันเลย เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ